ในตอนนี้เนี่ยเขาไม่ใช่กองหน้าที่น่าจับตามองอีกต่อไปแล้วครับ หลายๆคนมองว่าเขาคงจะไม่สามารถกลับมาเป็นยอดดาวยิงได้อย่างเก่าแล้ว เพียงแต่ว่าอิมโมบิเล่เนี่ยไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย สวัสดีครับ อยู่กับผมเดียนะครับใน channel Moodear หลังจากที่เล่าเรื่องราวของนักเตะในพรีเมียร์ลีกมาแล้วหลายคน ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปลุยศึกกัลโช่เซเรียอา italy กันบ้างกับยอดดาวยิงประจำทีมลาซิโอครับ และเขาก็คือ ciroimmobile ciroimmobile เนี่ยเริ่มต้นเส้นทางนักเตะอาชีพด้วยการเข้าทีมเยาวชนของสโมสรซอเรนเต้ครับจนกระทั่งปี สองพันแปด เป็นยูเวนตุสครับที่คว้าตัวเขาไปร่วมทีม การย้ายไปอยู่ทีมใหญ่อย่างยูเวนตุสถือเป็นเรื่องท้าทายมากครับสำหรับอิมโมบิเล่เพราะถึงแม้ว่าเขาจะโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับเยาวชน จนมีโอกาสได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่บ้างบางครั้ง แต่การจะเป็นขาประจำในทีมชุดใหญ่มันไม่ง่ายเลยครับ เพราะว่ายูเวนตุสเนี่ยมีแนวรุกระดับโลกขวางทางอยู่มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นอเลสซานโด เดลปิเอโร หรือดาวิดเทเซเก้ เมื่อไม่ได้รับโอกาสมากพอ อิมโมบิเล่ก็จำเป็นที่จะต้องย้ายออกไปยืมตัวกับทีมอื่นครับ โดยเป็นเซียนากรอสเซต้าและเปคคาร่าตามลำดับ โดยที่เปคคาร่านี่เองครับ อิมโมบิเล่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง มันทำให้ในฤดูกาลนั้นเนี่ย อิมโมบิเล่ยิงช่วยทีมไปได้ถึง ยี่สิบแปด ประตู แต่ถึงแม้ว่าจะมีฟอร์มการเล่นในการยืมตัวที่ดีแค่ไหนเนี่ย แต่ตัวของอิมโมบิเล่ก็ยังไม่ดีพอสำหรับยูเวนตุสครับ พอมันเป็นแบบนี้เนี่ย อิมโมบิเล่ก็จำเป็นที่จะต้องมองหาเส้นทางใหม่ครับ จนสุดท้ายเจ้าตัวได้ย้ายไปร่วมทีมเจนัวในช่วงปี สองพันสิบสอง ที่เจนัวเนี่ยเขาไม่ได้มีฟอร์มการเล่นที่ดีมากนักครับ ยิงได้เพียงแค่ ห้า ประตูในลีกตลอดฤดูกาลนั้น ต่อมาในปี สองพันสิบสาม เนี่ย อิมโมบิเล่ก็ถูกโตริโน ซื้อตัวไปร่วมทีมครับ และที่โตริโนนี่เองก็ทำให้เขากลับมาเป็นเพชฌฆาตอีกครั้ง ด้วยการซัดไปถึง ยี่สิบสอง ประตูจากการลงสนาม สามสิบสาม นัดในลีก นั่นทำให้อิมโมบิเล่ในตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นกองหน้าที่เนื้อหอมมากๆเลยครับ ถูกจับตามองจากหลายๆทีมในยุโรป แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็กลายเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่คว้าตัวเขาไปร่วมทีมได้สำเร็จครับ ด้วยความคาดหวังจากแฟนบอลที่หวังว่าตัวของเขาเนี่ยจะมาแทนที่ของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ได้ แต่ว่าการปรับตัวสำหรับลีกเยอรมันดูจะเป็นเรื่องยากสำหรับอิมโมบิเล่ครับ เขามีฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวัง ยิงได้เพียงแค่ สาม ประตูในลีกเท่านั้นเอง ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยก็เป็นปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองที่โชว์ฟอร์มดีขึ้นมาในตำแหน่งกองหน้าครับ นั่นทำให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่มีทางเลือกจำเป็นที่จะต้อง ปล่อยตัวของอิมโมบิเล่ออกจากทีมไปครับ แล้วก็เป็นเซบีย่าที่ยืมตัวเขาไปร่วมทีมและซื้อขาดในฤดูกาลเดียวกันครับ แต่ก็เช่นเคยครับ เขาไม่ได้มีฟอร์มการเล่นที่ดีในประเทศสเปนเลยครับ จนถูกเซบีย่าเนี่ยปล่อยยืมตัวให้กับโตริโน และท้ายที่สุดในปี สองพันสิบหก เนี่ยเขาก็ถูกลาซิโอซื้อตัวไปร่วมทีม ในตอนนี้เนี่ยเขาไม่ใช่กองหน้าที่น่าจับตามองอีกต่อไปแล้วครับ หลายๆคนมองว่าเขาคงจะไม่สามารถกลับมาเป็นยอดดาวยิงได้อย่างเก่าแล้ว เพียงแต่ว่าอิมโมบิเล่เนี่ยไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย และเขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองให้กับทุกคนได้เห็นครับ เพราะว่าเพียงแค่ฤดูกาลแรกที่เขาย้ายมาเนี่ยเขาก็โชว์ฟอร์มสุดหรูครับ ซัดไปถึง ยี่สิบสาม ประตูจากการลงสนาม สามสิบหก นัดในลีก ช่วยให้ทีมลาซิโอเนี่ยจบอันดับ ห้า ได้สำเร็จ และหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้กลับไปเป็นกองหน้าที่ ดีปีเว้นปีอีกเลยครับ ห้า ฤดูกาลกับลาซิโอไม่มีฤดูกาลไหนที่เขายิงต่ำกว่า สิบห้า ประตูเลย และยิ่งไปกว่านั้นมีถึง สอง ฤดูกาลที่เขาสามารถคว้าตำแหน่งดาวซัลโวประจำลีกได้สำเร็จ นั่นก็คือฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ครับ แม้ว่าจะย่างเข้าสู่วัยเลข สาม กับฤดูกาลที่ หก ที่ลาซิโอแล้วเนี่ย แต่ตัวของอิมโมบิเล่เนี่ยก็ไม่ได้ฟอร์มตกลงไปเลยครับ ตลอด เจ็ด นัดแรกในฤดูกาลนี้อิมโมบิเล่ยิงไปแล้วถึง เจ็ด ประตูครับ ในส่วนของผลงานทีมชาติเนี่ยอิมโมบิเล่ก็เรียกว่าเป็นขาประจำในทีมชาติอิตาลีเลยครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยลงเล่นให้ทีมชาติอิตาลีมาแล้วถึง ห้าสิบห้า นัดครับ ผ่านการลงเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆทั้งฟุตบอลโลกและฟุตบอลยูโรมาแล้วทั้งสิ้น ชีวิตของอิมโมบิเล่เนี่ยก็ถือว่าขึ้นสุดลงสุดเลยครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็กลับมายืนหยัดในฐานะยอดดาวยิงได้สำเร็จครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของ ciroimmobile หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับนักเตะคนนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย